ได้มาตื่มกันอีกแล้วจ้า โอ้ ตัวนี้งามอยู่ ป๊าด ตัวใหญ่คัก หน่อไม้ส้มกำลังพอดี กำลังแซ่บ เฮ็ดปีที่แล้ว
สวัสดีตอนสายๆ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะ ผมว่าจะพาทุกท่านไปตกปลากดครับ มื้อนี้ออกล่าปลากดลองเบิ่ง น้ำลง ผมคิดว่าเป็นตากินดีดอกครับ เฮากะเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ คันแม่นหมายใดบ่กิน เฮากะย้ายหมายไปเรื่อยๆ ยาวๆ เลยครับ มื้อนี้ ลุ้นแต่ปลากดนี่แหละ สะดุ้งบ่ได้เอาไปครับ ไป เดินทางครับบัดนี้ โอ้ เจ้าถิ่นมาต้อนรับแล้ว <laughs> จ๊ะเอ๋ เจ้าถิ่นมาต้อนรับครับ เสียงมาแต่ไกลเลย
เอ้า รู้จักกันติ
ซิดเบ็ดเด้อ ห้องใดคือเห่ากันอยู่วะ
พี่ตา
ห้องใดคือเห่ากันอยู่วะ
เพิ่นได้อยู่นำกัน เอาขนมให้
อันนี้
กินบ่ ตัวน้อยๆ นั่น
มันบ่กิน อ้ายกินเบิดแล้ว มันได้ก็กินได้ ยาค่ายกิน จับบ่
อุ่น เกลี้ยงหาง ดีใจแฮง คุ้นเคยกันคักเนาะ เหมือนแต่พ้อกัน
เมิน เมิน เมินอย่างเดียวเลย
<laughs> ลองหมายนี่เบิ่งก่อนจ้า หมายแรกของเฮา น้ำเซาไหลแล้วจ้า น้ำนิ่งแล้ว เฮาก็มาลองเบิ่งเทื่อมีปลาตกค้าง <laughs> เทื่อมีปลาตกค้าง
แต่ว่ายังไหลเอื่อยๆ หน่อย
ๆ ไหลหยอดๆ ลองเบิ่งจ้า บ่ลองก็บ่รู้ คันหมายนี้บ่มีแต้ม เฮาก็จะเปลี่ยนหมายไปหม่องใหม่จ้า อากาศมื้อนี้แดดดีคัก เปรี้ยงป้างเลย ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันจ้า
ย้ายหมายครับ ผมว่ามันจะมีปลาตกค้างที่ไหนได้ บ่ตอดเลย ตีลงไปประมาณห้าหกไม้ครับ เงียบกริบเลย เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนลงไปคอนเวิร์ตข้างล่าง หมายนี้น้ำยังไหลอยู่ครับ เป็นตามีโตอยู่ น้ำไหลแบบนี้ คนละสายกับที่เฮาไปซิดเมื่อกี้น่ะเนาะครับ แต่ว่าก็ไหลลงไปแม่น้ำสงครามคือเก่า ลุ้นเบิ่งครับ คันเทื่อปลาขึ้นมา น้ำไหลเอื่อยๆ จั่งซี้ เป็นตาได้ลุ้นอยู่นี่
พี่ตุ้มว่าปลาบ่กินเบ็ดจ้า เงียบกริบเลย สงสัยจะได้ย้ายหมายไปอีกจ้า
เหยื่อบ่หล่อนเลยแหม ยังได้เบิดปลาไหม
บ่ตอดเลยติ
บ่ตอดเลย ไป ลุยต่อครับ บ่ยอมแพ้
<laughs>
ไปข้างหน้าต่อ
ไปจ้า
มาหมายแม่น้ำสงครามเนาะครับ หน้าฝายใหญ่ๆ ฝายนี้ผมก็พามาดูอยู่เนาะ ปีกายนั่นเทิงมาหว่านแห เทิงมาซิดเบ็ดล่ะครับ นักตกปลาเพิ่นก็ตกอยู่ เห็นได้อยู่ครับเมื่อกี้นะ เพิ่งได้ขึ้นมาหมาดๆ เลย แต่ว่าน้ำมันออกอยู่ป่องเดียวครับ ก็จะได้ไปแหย่นำเพิ่นพุ้นล่ะ แสดงว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำป่องเดียว น้ำมันไหลออกป่องเดียวนะครับ ลุ้นเบิ่งครับ คันเทื่อมีแต้มไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ หมายนี้ ปลาพอกันครับ โอ้ หลายแต้มแล้วตัวนี้ ครับ เป็น 10 <laughs> มาแต่โดนไหมครับนี่
1 ชั่วโมงครับ
โอ้ โอ้ หมานอยู่ ครับ <laughs> เอาโลด <laughs> ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาเบิด
มาแล้วต้องเอาเด้
ครับ
ได้มาแล้วจ้า ตัวงามคัก ของเฮาเอาให้ได้แต้มเด้อ
ของบ่ทันมา แต่อยากอายมันตัวน้อยๆ โพด
<laughs>
เรียบร้อย
ได้มาอีกแล้วจ้า
งาม งาม
ตัวงามอยู่ ของเฮายามใดสิได้
ใกล้สิได้แล้ว
ได้แล้วเมื่อกี้นี่
เพิ่นก็ได้เรื่อยๆ อยู่จ้า เพิ่นคือหมานแท้ <laughs> ยามใดสิฮอดคิวเฮานี่
เหลืองเป็นคนเหลืองเนาะ
เพิ่นได้เรื่อยๆ
เหลืองที่ดี ตัวน้อยก็เหลืองเด้
ยังครับ เป็นน้ำน้ำหมู
ปลากดเหลือง กดยอด
ป๊าด ตัวใหญ่คัก
ไปขั้นยึดยึดยึดเลย แล้วก็ได้แค่ตอดว่ะ
<laughs>
มันเรียบเลย
ของเฮาเป็นจั่งใดแน่ ของเฮานั่นคือเงียบคักแท้ เพิ่นดึงเอาดึงเอาเลย เหยื่อเฮาเบิดอายุบ่
จิ้มหนึ่งเทื่อเดียว ตอนช่วงเนาะ เลยฟังนั่นดีใจ อยู่ไปบัด
อยู่บ่
โตแล้วบาด
โอ้ ได้แล้วจ้า
เหยื่อเฮา
ได้แล้ว ได้แล้ว เหยื่อเฮาแซ่บแล้ว
ซิมเบิ่งดูเว้ย
แต้มบ่ใหญ่ปานใดจ้า แต่ว่าก็งามอยู่ ส่ำปลากระแยงโค ปลากดน้อย ว่าแม่นสิได้นั่งเบิ่งแต่เพิ่นเอาปลา <laughs> ของเฮากว่าจะได้
ใช้เวลาจักหน่อยของเฮา กิน เปลี่ยนใจมาเอาติ
<laughs>
แต่ตัวนี้มันสิว่าเนี่ย
พี่ตุ้มซิดปลาอยู่ ปลาบ่ทันได้กิน แพรวย่างมาหาเก็บหมากกระถิน เอาไปไว้ถ้ากินกับส้มตำบ้านเฮาจ้า อยู่เฮือนบ่มีหมาก เห็นหมากแล้วก็คิดอยากกินส้มตำจ้า เก็บไปไว้ก่อนจ้า พุ้น หลายแฮง ได้มาอีกแล้วจ้า แต้มบ่ใหญ่ปานใด ตอนพี่ตุ้มวัด แพรวถ่ายบ่ทันจ้า แต้มที่สองของเฮา <laughs> โอ้ ลมก็แฮงคัก ลุ้นไปนำกันโดนๆ จ้า มื้อนี้ บรรยากาศก็เย็นดี
เหี่ยดีมากเลยเว้ย
โอ้ ไป ไป เฮาเก็บของกลับบ้าน <laughs> อยากอาย
คือบ่มีต่อไป กินไหม
ได้มาอีกแล้วจ้า แต้มน้อยๆ ขออภัยนะจ้า ตอนวัดถ่ายบ่ทัน ได้มาตื่มกันแล้ว ปลากินห่าง ได้ถ้วยน้อยเฮาก็เอาละ พอ <laughs> ได้มาตื่มกันอีกแล้วจ้า โอ้ ตัวนี้งามอยู่ ใหญ่กว่าเก่ามาจักหน่อย โอ้ มาโตน้อยแฮงแท้ ปลาหยัง ปลากระแยงน้อย ปล่อยเขาไปซะ ตัวน้อยหลาย เอาไปโลดติ จัดไปซั่น เออ โอ้ แหล่มา ลมมาแล้วจ้ะ นะ คาดว่าฝนน่าจะตกแน่ๆ เลย บรรยากาศ ป๊าด เพิ่นได้ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ปลาเฮายังได้อยู่เรื่อยๆ นะจ้ะ แต่ว่าหากห่างแหน่ โดนๆ จั่งค่อยได้จ้ะ พุ้นน่ะ ของเพิ่นขึ้นไปแล้ว แต้มน้อยจ้ะ ทางนั้นก็มีจ้ะ เซียนปลากด เซียนเบ็ด เพิ่นพากันมาซิดมาหาอยู่หากิน ตอนแรกซิดกันอยู่สามคน เพิ่นมาเพิ่มอีกสามจ้ะ
ผลงานมื้อนี้ครับ ใช้เวลาไป โอ้ โดนเติบเลย <laughs> บ่เป็นหยังหรอกครับ ปลาห้าหกตัว เฮาหาพออยู่พอกินก็เอา เฮาบ่ได้เอาหลายนะครับ แต่ว่าสู้เพิ่นบ่ได้ครับ ของเพิ่นแน่นอนกว่า ดึงเอา ดึงเอาเลย ปลาใสงามอยู่ครับ หมายนี้ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพามาตกอีกเนาะ คันแม่นมีน้ำมีใน ตอนนี้น้ำก็ลดลงเรื่อยๆ ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็บกคักแล้ว ฮะ น้องแพรวเฮาได้พออยู่พอกินก็เอาละ
ได้พอได้กินก็เอาละ
เออ เอาไปเฮ็ดเมนูเฮา
มื้อใดหมานๆ เฮาจั่งเอาจักสองถังใหญ่ๆ
<laughs> มื้อนี้ให้เพิ่นเอาไปก่อนเนาะ
จ้า
<laughs> มื้อหมานมื้อบ่ครับ เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ
แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มจ้า
แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับ
ใส่น้ำหลายๆ ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ จ้า
<laughs> ปลาเฮาได้หน่อยบ่
ได้พอกินละ
พอกินแล้วนะ ดีแล้วบ่ได้กินปลาในสระ อย่างน้อยก็มีแต้มอยู่
บ่แน่เด้ อาจจะได้กินอยู่
<laughs> นะ ต้มถิ่มไว้จักหน่อยครับ ให้หน่อไม้ส้มสุก เฮาจั่งเอาปลาลงไปบ่
จ้า
มื้อนี้เมนูเอฟซีหลายๆ ท่านเรียกร้องเข้ามาครับ เฮาได้ปลาขาวมาก็ว่า แกงใส่หน่อไม้ส้มสู่กินแหน่ว่าซั่นเด้ <laughs> แต่ว่าเมนูปลาขาวเฮาอ่อม เฮาหมกไปแล้ว มื้อนี้ได้ปลากดมาก็จัดเลย โอ้ เต็มหม้อเลยว่ะ
หน่อไม้ส้มเต็มหม้อ
<laughs> เฮ้ย ส่ำนี้ก็คักแล้ว ซดน้ำเอา
เดี๋ยวปรุงไปเลยจ้า
เมนูที่เฮ็ดง่ายๆ เนาะครับเนาะ แกงหน่อไม้ส้มนี่ บ่ได้ใส่หยังมากมาย ผงนัว เกลือ ใส่ปลาร้าบ่น้องแพรว
บ่
ปลาร้าบ่ใส่แม่นบ่
คันพี่ใส่พี่ก็กินผู้เดียวโลด
<laughs> ใส่ผงนัวกับเกลือบ่
แม่น
น้ำปลาเด้
จั่งเติมทีหลัง
มันสินัวเกินแม่นบ่ แต่ว่าหน่อไม้ส้มนี่ เฮาเฮ็ดนี่ เฮาคั้นเกลือเนาะครับ เขาก็อาจจะมีความนัว ความเค็มอยู่ เฮาก็เลยต้องระมัดระวังนำ ปลาเฮาสุกแล้วครับ ใส่ผักอีตู่ไปก็เสร็จเรียบร้อยเลย น้องแพรวซิมเบิ่งแล้วแม่นบ่
ซิมแล้ว แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วเนาะ จัดไป
หน่อไม้ส้มกำลังพอดี กำลังแซ่บ เฮ็ดปีที่แล้ว หน่อไม้ส้มนี่ก็เฮ็ดเองจ้า
หน่อไม้เฮาหลายอยู่เด้
แม่น
ปีนี้ก็เฮ็ดไว้อีก
แม่น
ผักกระถินที่เก็บมานะ
แม่น ตอนที่ซิดเบ็ดอยู่แหละ ก็ไปเก็บมา
โอ้ คักๆ สะตออีสาน ปลาแดดเดียวครับ น้องแพรวเฮ็ดไว้ ปลาใหญ่ๆ นี่น่าจะเป็นปลากะมัง ช่วงที่ว่าเฮาได้มาจากโรงปลาแหน่หมดแล้วครับ ได้มาจากโรงปลา ได้มาจากซิดเบ็ด โอ้ หอมหอม มื้อนี้น้ามากินข้าวแลงนำครับ
มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
คู่มื้อกินสองคนหลายมันเงียบเหงา <laughs> เออ เอิ้นน้ามากินข้าวแลงนำ แม่พิมพ์ยังบ่ทันได้มา หลายอย่างครับ เมนูของเฮามื้อนี้ แกง ตำ มีฮอดส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อมนี่ปลาที่เฮายกสะดุ้งมาได้แล้วครับ แบ่งไปให้น้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน น้าเฮ็ดปลาส้มปลาจ่อมมาให้ <laughs> คักปานหยังแล้ว แนวมักเลยแหล้วนี่
โอ้ย เป็นตัวแล้ว
ใส่ลูกโดดเข้าไปเนาะน้าเนาะ แกงหน่อไม้ส้ม
อาหาร
ปลาแดดเดียว เฮ้ย คักคักคัก เจริญอาหารอีกแล้ว
แซ่บ
ผักเข้ากับหน่อไม้ ได้น้อยก็กินน้อยแหละ <laughs> แต่ว่าก็ถ้วยบักใหญ่พุ่นนี่แหละ
อาหารอีสานบ้านเฮา
อิ่มคือเก่าติ กินส่ำนี้ก็ได้
สิบักโดน เพิ่นดึงเอาดึงเอาอยู่ <laughs> เจ้าของได้แต่ยืนเบิ่งลุ้นนำเพิ่นไป
เจ้าของลุ้นซอยเพิ่น
เออ แต่ว่าก็ยังมีหลงหลงมาให้เฮาอยู่
เจ้าของยามเขาเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเจ้าของบ่ดี บ่เป็นหยังครับ รอบหน้าแก้มือใหม่เฮา รอน้ำมา ตอนนี้น้ำลดลง จักหน่อยลดลงคักๆ บาดปลาก็บ่กินเบ็ดบาดนี้
รอน้ำหลาก
รอน้ำหลากเนาะ
ปลาจั่งสิคัก
ฝนน่าจะมาอีกอยู่ดอก
พอมันมักมักเลยสุดปลา ปลาทั้งน้อย
บ่จ่อมเนี่ยติ
ส้มงัวส้มควาย
นี่ครับ
เข้าไปอันนี้
โอ้ย ใส่อันหมากเอียงก่อนน่ะ
พริกสด บักพริกสด โอ้ บักเขือขึ้น
เขือขึ้น
เขือขึ้นตะไคร้
ลูกโดดซัดเข้าไปมันเข้ากันไปเนาะ
ส้มพอดีแล้วเนาะ
ครับ
กลิ่นเป็นหอมๆ เลย กลิ่นเป็นแบบละมุนอยู่
ซิมเบิ่งแม่
บ่
บ่กินบ่
เนาะ แล้วมันก็สุกแล้วล่ะ ตัวแข็งก็คัก
คันหมก คันหมกแฮงสิเป็นตาแซ่บ ส้มผักกาด
น่ะ สดเอานะ กด แซ่บจ้ะ ลองคอจวดๆ
ยุงหลายครับ
ทุ่งอยู่ท่านี่แหละ ยุงหลาย
มันส้มกับปีกายมัน
ไม่ส้ม
ปีกายบ่
จ้ะ เฮ็ดใหม่ล่ะ เฮ็ดไว้แต่ปีกาย เฮ็ดใหม่
มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ๊กกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> กินหลายๆ นะ
บ่แดงมันจำปามันเธอตัวเนาะ
ปลาเป็นตัวใหญ่จ้ะ ปลาขาวเนาะ
เอาไงก็เนี่ย ปลาเค็งน้อยทั้งแซ่บก็สมบูรณ์เนาะ
บ่ น่าจะได้มา ได้มาเที่ยวนี้จัด
ใจเนาะ ได้มาหัวนะ
อันนี้หน่อย
เอาหัวมันออกก่อนนะ
ห่อต่ำเลยมันขัน เอามันร้อนขาคนมันน่ะ มันมาต่ำ แต่ไปที่ว่าได้ต่ำมาขัน อันนี้ก็ขาว
นั่นถึงบ่นี่นะ
ถึง ถึง